สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุทุกคนเนาะ สู่หมองสุบอน พบพอกันคือเก่าพี่น้องนี่ ตอน บ่ายๆพี่น้องมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งแม่เฒ่าแม่เพิ่นยัดหมอนพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
เราบุญได้เขาให้มาเขาจะ
อืม
ผู้ความมันคือไปผู้ไม่คือคือก็คือเพิ่งขันห้าเป็ด
นี่เพิ่นยัดหมอนพี่น้อง กำลังยัดหมอนอยู่
ขันห้าขันเป็ดนี่นะคือ เขารักงำของงำไม้บอนปูมันก็ไปเบิ่งขักแล้ว
<laughs> แล้วอีกคันห้าคันแปดอีก
เออ
ปูไม้นะบ่นายเออ
แล้วคือ
<laughs> เอาไปเตา
มันละใจละใจละแล้ว หลังคืนทางกองไม้ขันห้าขันเป็ดว่า
อืม
ถ้าแม่นความนั้นนะเฮ้ย
ขันก็
แม่นแม่น
อันตัวชมพูละพู
เจอเจอแล้วก็จะไปคดขายแล้ว อันนี้ ข้าห้าข้างแป๊ะข้างมาใจตาโห
อืม เราคอข้างในเนาะ
หลา หลาแบบผู้เฒ่า
เราคอเอาเนาะ
พ่อกับไม่ได้ติดผูกกุ๊กเด้
มันติด
ตั้งแต่อันตายเมื่อแต่ชุดอันหวังอันบ่หับไปนะหวังพวกเรือนะมัน
แล้วปูบ่ทันนะ
โอ้ยกกมามีมาหลัง
ปู ปู มางี้มาโมง
ทางอัน ทางมะม่วงทางอันก่อละไม้ทางซับมาปี
แล้วก็ฮักคือ อะไรลงวางให้กับเราลงก็เราลงฮะ ปูเอ้ยโหปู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 งำให้ไว้แล้วเธอเอามาสู้ไปไอ้โห
อืม
ไปถึงว่าคือ มันไม่ได้ได้ฟิว
จังหวะ
อย่าไป เนี่ยอย่าพึ่งว่า ก็แล้วก็แล้วก็กกมาเอาคือนะ แล้วเขาทำไม่ว่าแล้วก็จังหวะจะปลูกอย่างนี้เขาก็มีว่าแล้วเอารถจะได้ไปเลยก็จะไปเอาอย่าไปขุด
พูดกันแรกเดี๋ยวนี้
โอ้ว่าหัน ไป
ปูเดี๋ยวนี้
เออไปขุดไปแดง
เออนะ
มากันนาเป็นอ่า
เนี่ยเอามาขุดมันจ่ายมาเลยนะค่อยไปเบิ่งนะมันมีได้เยอะ
<laughs> อืม
แล้วเขาค่อยทำมีว่าจ้าว่า อย่างเดินหกไปปลูกน้ำ
แล้วพ้นตกดินชุ่ม
อืม
แล้วไปขุดเอามาปลูก
แล้วปูเดี๋ยวนี้แล้วติ
แล้วก็ อืมก็ค่อยปลูกปุ๊บอัน
หลาวอยู่ หลาวอยู่ได้
ว่าปลูกปุ๊บอันแม่ บักอ่าน
เออ
ว่าเขาปลูกมันที่ปลูกน้ำ โอ้ยเราก็ปลูกทำได้คืออีกอย่างปลูกน้ำ
อืม
เราก็ว่า
อืม
อืม
ติดต่ออะไรอยู่ได้น่าที่จะว่าแล้วกันหายอะไร
เราก็ปลูกแล้วเขาก็มาหาเงินมาโมงเขายังว่า ไปปลูกบ่อยพอบักขืนพวก ไปปลูกพอบักขืน
โอ้ยมันจะห้าคันแปดมันจะหอ
ก็เขาจังมันไอ้ขันก็ยังไม่ไปเห็น
ปูอยู่เหนือพุว่านายอืม
อืม ดูเนื้อ
อืมแล้วก็สิคอคือเก่านั่นแหล้ว
สั่งจะ
มันก็จะข้อไปเก้านะ
จังว่าว่า
ว่าเอาไม่ซื้อหรอกค่ะคิดอยู่ดิ
เนาะ
มาก่อว่าคนเราขันห้าขันแปดมันก็คิดนะ
ปิดบ่
คือ
อืม
คือเรือของน้อยน้อยได้
อืม
สั่งมันจะได้
ฮะมองไฟเหล่าขันกันเงินค่ะ ขันเหล่าเรือไปด้วยเงินก็ค่อยเดินผ้าเหล่าไป ไปงานที่นั่นก็มี
อืม
แล้วก็มันหมาหมาเอ้ย
อืม
เขาบอกโอ้
ตะกี้เขานะอัน ว่าอันเด็กผู้ชายบอกบ้านนี้เลยจักพี่เด้อ
มันได้ผู้ใจกับกับคือ อันเก่า
ผู้คนผู้เก่า
อ่ะผู้ลงอยากขโมยขึ้นไทยก็จะขังเนาะ
ไม่ไป
อืม เออกินพาย
อืมที่บอกยังไม่มือแล้วคือกัน
เออ
มันเฮ้ยมันแล้วคือกัน แม่มันอันนั้นที่บอกบักปีก็อยู่ก็
อืม
ยังว่าไปหัน ลูกเกิดห้องดินเพาะแล้วกันหลับละอ้อ
อืม
ว่าอัน ได้มีแม่นั้นเขาอ้อ
เออแนวอันนี้เนาะ
อืม ได้ยอมรับว่า ได้หายอันนี้ มีหลอกยอมรับว่ามันออกแล้วนะ
มันหมดอันหนุนจน
หมดเท่านี้แหละ
มันสิพออันนี้นะ
จับเลยอย่างอันก็ได้
เนี่ยจะฟื้นนึง
มันได้ห้าหน่วยอย่างห้าหน่วย อย่างห้าคืออย่าง
ยังห้าหน่วยบ่เนี่ย
อืม มีพอค่ะอันนี้แหละ
ใส่ลายปานนั้นบ่ คือเห็นเขาเอาไม้เอ็ด
ไม่ไม่นอน อยากไปโปะ
อืม
มือโทษแล้วก็มือขาด
เฮ้ยมีมาหยัด ทางมีมาหยัด
ไม่ทันบอก เอ็ดหนึ่งสิ
ปูนให้แล้วบ่
บอกนะ ว่าตะกี้พ่อเขาจะเก้านอนค่ะ นี่มันยิงลือว่ะเขาเอามา
มาจังน้อยบัดนี้
สิบ
สิบหน่วย นนพี่น้องนี่ มันเงียบนะมัน หยัดเอ็นมอน หยัดมันก็หยัดแล้วพี่น้อง แม่เราหยัดเมื่อกี้นี่ เนาะ
แค่ของมือห้าร้อยแค่ถึงร้อย
สิบอันจากบาทนี่ซื้อนะ
มีร้อยสามห้าบาท
สิบอันในร้อยสามห้าพอ ก็แพงแท้
แต่เก้าแต่เก้านะเข้าให้อัน เก้าหน่วยจะร้อย
เท่าไหร่นะเก้าหน่วยต่อร้อย
เออวันนี้นะครับมันให้มันลามัน ไปเอาเนี่ยแล้วมันให้แปดหน่วยจะร้อย
อืม มันโรคอันนี้มาเนาะ
เอออันนี้แหละ
โควิดมานี่ ก็จะแปลอันนี้ได้
อันนี้นี่ ล่างว่ะ ลูกโอ้โหได้เข้าหันไม่ได้นะมันแบบ
อืมไปเลยหลังนะ แล้วบ่
มันไม่ได้มันว่ะ ก็จะเป็นหมอห้องลงกันห้องเก้าสิบ
เราให้นะแป้งหนองหัวโลงเก้าสิบบาท
เออบ้านเราก็ร้อยร้อยร้อย
บ้านเฮาร้อยเนาะ
เฮ็ดห้องลงมันร้อยห้าสิบแต่แต่เหี่ยวเราพัฒนาก็
แล้วมันนำนำเพิ่มอีกนายนั่นมันนำร้านแล้วบ่
หนาวหาอีบอน
ผู้นั่งเว้านี่เลย
ยันอี
เว้ากี้นะอืม
ยันอีบอน ไปทางอื่น
อืม
ในอีเหนือเขาออกไปห้าฟุตได้ช่วงอย่างยาพวกกระดอกนะ ห้าอีเว
แล้วก็ดูเด้อ
หนาวนะ
ดูเด้อ
หนาวแล้วว่ามีดูวะ
เข็นผ้าอยู่เท่าแล้วแล้วก็ แล้วก็ หกเจ็ดสิบแล้วก็ เจ็ด
ไหนแม่เหล่าตะกี้เห็นติดเลย
ดูบ่
ไหนอันนั้น ชวนคลองหนูอยู่บ่
อืม
คลองพิจิตกันเขา
ก็เบิ่งก็น้องเขาเจ้าเนาะ อย่าดูอยู่ก็แม่อย่าเนินเราดู
แล้วที่คู่ขู่คนนั่นแหละ
เป็นเวเนาะ
บางทีชุ่มผู้นานค่ะ ทนเลยค่ะ
เอาดูของเรานะ
ชุ่มผู้นานแล้วของวันดูบ่
พอแล้วนี่นะ
ยาแล้วก็ยิบ
จะหยิบเอาบ่เนี่ย
ยิบไป
หยิบปานไว้ แต่มันจะแข็งเลยพ่อพี่น้องนี่ นี่ละมอนมันจะแข็งมวนมอน
แทงอยู่อ่ะ
จะแล้วเนาะ
มีได้แทงคนเหลือนะ
จะเอ็นนุ่มบ่เนี่ย
แทงกับปานนี้
บ่
แล้วก็มดเพียงออกงอนนี่กับไข่หน้าไอ้ยังมีขอที่
ยังเจ็ดอันแต่ยังพอนะ
นะฮะ
ยังห้าอันนึง นี่จะได้ครึ่งใช่ไหมอันนะ
โอ้ยเอาอีกหน่อยหนึ่งข้างนอกนี่ขยันหมดเลย
อันเหมาะนี่ได้
เออ
นุ่นนี่ได้ใส่สองหน่วยนึงนะอ่าพี่น้องเปลือกเลย
สองหน่วยสามหน่วยให้แล้วค่ะมันได้
สองหน่วยอันนี้นะประมาณ
ถ้ามันได้หวะ
สองหน่วยกับหมด
มันได้แต่สองสามน้อยอันนั้นแหละ
เปลือกเลยสิละ
มีตึกพี่เคยมัดป้าอีพีได้ห้าโลนะ
อืม
มันจะตกกระตกกว่า
แน่หลานสาวก็มาไหมนะ ย่างมาตะพี่
มีบ่อนบ่
อืม มาแล้ว ที่สุก
ว่าอีคือไทยแน่
มาแล้ว นี่น้อยพอนี้
อืม
อืม
ไทยแน่ละ แก้วหมูไปเรื่องยันคูใบให้ ส่งมันน้องเข้าไหวให้
นักขี้โต อย่าตกน้ำให้น้ำเลิกไปแล้ว
เขาจะมาให้ค่ะ เห็นมันพันนักเตอร์ว่าอีแก้วนี่วะ
นี่นะฟืนจะให้แล้วเนาะ
ห้าปีกับเปลี่ยนพ่อ
อืม
ห้าพุทห้าคน ไปแล้วมันได้ชื่อเกิด
ไปนะ
เดี๋ยวนี้มันทื่อละพี่นะ
ถือแล้วเดี๋ยวนี้
ทื่อละบ่
อืม
ที่กี้จะไปห้าพุท เด็กถึงผ้ามันก็จะทื่อบ่ เพิ่งเห็นแก้วอีแก้วนี่คือ มีเตอร์มีล่อ
อย่าไม่เอาอ่ะนะ
ฮะ
เดี๋ยวมาหยัดเอาอ่ะ
เอานั่นนะหยัดตั้งคงคำ คนเฮาอันนี้ก็เนี่ย
บ่
แล้วมีเอาไม้มาขยะแดกใต้อะ หูได้นอกนี่
มันก็มา
เฮาแต่หูแต่หูคือหาย ขอยังช่วยใช้ไปปูเหือเท่านั้นแหละ เนี่ยเห็ดออกนี่แต่ป่าอย่างนี้นะเหอะ
ไปเลย
ไหนเข้าอันนี้ ไม่เข้าไม่แรงเขาได้
เราก็อย่าหา
ต้องเข้าไปแต่ย่านมีไป
เราดูไป
ห้ากัน เอาเข้า หนาวหนาวมาพื้น
เนี่ยนไปจังหน่อยก็เอาไม้เข้าไปบ่อน อืม เนี่ยมันเต็มบาดเดียวนะ
ก็มีแล้ว
เดี๋ยวมันเต็มบาด
ไม่เป็นบ้านอีกมากันยังอยู่ก็ได้อะ
ไม่อยู่เอาไป
อยู่ได้ได้แน่
แน่นบ่ เอาเสื้อทะเลก่อนล่องธนกร
ใช่ ลองลอง
แล้วก็เสื้อข้างนั่นบ่คนละข้างบ่นะ เออคนละปีมอนปีพี่น้อง เนี่ยถ้าไปบ้านเพิ่นก็
นี่นะ
โอ้ยนิดเดียวนะได้ชันนะ
เฮาละ
ขี้ลายแท้
อ่ะ ก็พี่ได้แล้ว
แบบนะ
แบบนี้ได้
มอนนั่นเลย คือเป็นแบบ
โอ้ย หาที่นั่นเนาะ
แทงไปสิหาใช่เนาะ
แน่นอน
อืม หยัดหญ้าบ่ หยัด มอนมันก็ติดต้นโตแล้วนี่นุ่นมันนะเสียมมาแล้วเสียแฮนจ้ะนะ มันก็เป็นนะมันก็ติดมันเหนียวแล้วมันร้อนเนาะ
ติด
อากาศร้อนเด้
ข้าไปอาบน้ำคือเดียว
เป็นแต่ขี้คร้านเด้พี่น้อง
ดีอยู่ชื่อไร
เจ๊หยาบไอ้หนุ่ม
นะมันก็ติดหอดเห็นไหม ป่านนี้ห้องหีก็
วันนี้ละให้
ให้
เฮ็ดนี่เป็นซ้ำเนาะพี่น้องหลานสาวสิไปเฮ็ดเสร็จแล้ว ยันหมอนกันนี่เป็น
เอ็ดให้
อยู่จักหลายซะทิ่มเลยเนาะ มันล่มเนาะ
ไม่แห้งลมได้คำลมนี่ติดแล้ว
ยันนี่ได้แล้วมันฮ้อน
มันห้อง
เนาะจับยัดเฮาจับยัดเฮา
มันจะ
เฮ็ดยากขนาดยันหมอนกับพี่น้อง
คนละลูกค่ะ
บ่
นี่เขาก็หยิบเป็นร่องเป็นร่อง
อืม เป็นคนรู้พี่น้องเห็นบ่นี่สิเป็น
เขาอีกเป็นร่องเป็นร่อง
แบบสิได้ร่องหนึ่งเนาะนี่นี่ก็ร่องหนึ่งก็ร่องหนึ่ง
สามร่องเขานะ
ยัดเข้าไปสามร่องแล้วก็เอาไม้ ไม้แทงบัดไม้แทงเข้าไป อ๋อเสื้อหน้าหุงนะเขานะ
อืม
เราจะเอาไปเอาบ่
ว่าจะออกไม่ได้ออกได้
อืม
เอาได้ออกไม่ได้เอา
ขอขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคนสู่หมองสุบอน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม จะไม่พลาดคลิปต่อไปสบายดี